นิทานเรื่อง พินัยกรรมไร้ชื่อ กลางสวนมะม่วงขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านครอบคลุมหลายสิบไร่ บ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่เงียบๆใต้ร่มไม้ ตาชุ่ม เจ้าของสวน วัย แปดสิบสอง ปี นั่งอยู่บนเก้าอี้หวายริมชานบ้าน สายตาเหม่อมองไปไกล แม้จะยังลืมตาได้ แต่ร่างกายกลับโรยราอย่างเห็นได้ชัด ตาชุ่มอยู่กับป้าภา คนใช้วัยใกล้เคียงกันมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ภรรยาเสีย และลูกๆแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ป้าภาคือคนเดียวที่ยังอยู่บ้านหลังนี้ คอยหาข้าว หายา เปลี่ยนผ้าอ้อม ซักผ้าให้ตลอดมา วันหนึ่ง ข่าวลือกระซิบกระซาบก็กระจายไปถึงกรุงเทพ ว่าตาชุ่มกำลังจะเขียนพินัยกรรมใหม่ และมีแนวโน้มว่าจะยกสมบัติทั้งหมดให้คนที่ดูแลในยามเจ็บไข้ ไม่นานนัก รถหรูคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาในสวน คนที่ลงมาคือ ชาติ ลูกชายคนโต ใส่ชุดหรู มือถือราคาแพง เดินลงมาด้วยท่าทางไม่คุ้นทาง ร้องเรียกป้าภาเสียงดัง ตาชุ่มอยู่ไหน ฉันจะมาดูแลพ่อ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รถอีกคันก็โผล่มา เป็นของชยา ลูกสาวคนกลาง หน้าตาดี แต่งตัวเก๋ ถ่ายสตอรี่ตั้งแต่นั่งรถมาจนถึงหน้าบ้าน เธอยิ้มหวานเข้าไปกราบพ่อ พ่อจ๋า ลูกกลับมาแล้วนะ ลูกคิดถึงพ่อมากเลย วันรุ่งขึ้น ชิน ลูกชายคนเล็กก็มาถึง พูดเสียงอ่อนเสียงหวานกับพ่อ พร้อมถือกล่องของขวัญมาให้ บอกว่าเป็นอาหารสุขภาพจากเมืองนอก ตาชุ่มมองลูกทั้งสามด้วยสายตานิ่งๆ ไม่พูดอะไรมากนัก เพียงพยักหน้าเบาๆ แต่สิ่งที่ลูกทั้งสามไม่รู้ก็คือ พ่อจำได้ทุกอย่าง เขาจำได้ว่าใครหายหน้าไปตั้งแต่เมียตาย เขาจำได้ว่าเขาโทรหาใครแล้วโดนตัดสาย เขาจำได้ว่าใครไม่เคยกลับมาสักครั้ง แม้แต่ตอนเขาเข้าโรงพยาบาล ลูกทั้งสามผลัดกันแสดงความรักต่อหน้าพ่อ พูดจาหวาน พาไปนั่งรถ พาไปถ่ายรูป ดูสิ พ่อยังแข็งแรงดี เพราะลูกๆ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันใช่ไหมพ่อ พินัยกรรมพ่อจะแบ่งให้ใครบ้าง พวกเขาพูดเล่น แต่กลับไม่รู้ว่ามีใครได้ยินคำพูดเหล่านั้นทุกคำ ป้าภา เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่ก้มหน้าเช็ดโต๊ะ ล้างจาน หุงข้าว ต้มยาเหมือนเดิม ในขณะที่ลูกๆ ถ่ายรูปเก็บภาพ ความอบอุ่น แล้วก็หายไปเที่ยวในเมือง กลางคืนที่ฝนตกหนัก ตาชุ่มไอแรงและตัวร้อนจัด ลูกทั้งสามไม่มีใครอยู่บ้าน ต่างออกไปพักโรงแรมในตัวจังหวัด บอกว่าบ้านนี้ไม่มีแอร์ นอนไม่สบาย ป้าภาคนเดียวที่อยู่กับตาชุ่มทั้งคืน เช็ดตัวให้ วัดไข้ เปลี่ยนผ้าชื้น ซับเหงื่อ ตาชุ่มจับมือเธอแน่น แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ถ้าข้าตาย เจ้าอย่าไปจากบ้านหลังนี้นะภา เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเบาๆ เจ้าค่ะ ตาชุ่ม วันรุ่งขึ้น ลูกๆกลับมา พอเห็นพ่อยังมีชีวิต ก็ดูโล่งใจ บางคนถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก นึกว่าจะเขียนพินัยกรรมไม่ทันซะแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นใต้ต้นมะม่วง แต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนที่มีความสุข เป็นเสียงหัวเราะของป้าภา ที่หัวเราะทั้งน้ำตา หลังจากลูกทั้งสามกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วัน บรรยากาศในบ้านเก่าเงียบเหงา แต่ก็มีความวุ่นวายแฝงอยู่ในเงามืด แม้จะพูดว่าสนใจดูแลพ่อ แต่สิ่งที่ลูกทั้งสามทำในแต่ละวันคือ ตื่นสาย กินข้าว แล้วขับรถออกไปเที่ยวในเมือง พอกลับมาก็ถ่ายรูปคู่กับพ่อ โพสต์ลงโซเชียล พร้อมคำบรรยายว่า ลูกที่ดีต้องกลับมาดูแลพ่อในยามชรา ส่วนป้าภายังทำหน้าที่เหมือนเดิมทุกวัน เธอหุงข้าว ซักผ้า หยิบยา เช็ดตัวให้ตาชุ่ม เช้า กลางวัน เย็น และดึก ไม่มีวันไหนเลยที่เธอได้พักผ่อนเต็มตา คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงลมพัดแรง ต้นมะม่วงโยกไหว ตาชุ่มเริ่มหายใจไม่ออก ไอถี่ ตัวร้อนจัด เหงื่อท่วมตัว ป้าภารีบลุกมาดู อุ้มเขานั่งพิงหมอน ใช้ผ้าชุบน้ำ เช็ดหน้าให้ ตาชุ่มพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงเขาแหบแห้ง แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล เขายกมือขึ้น จับมือของป้าภาแน่น แล้วกระซิบเบาๆว่า ภา ช่วยพาข้าไปโรงพยาบาลที ข้าหายใจไม่ออกแล้ว ป้าภารีบหยิบโทรศัพท์ โทรหาลูกทั้งสาม แต่ไม่มีใครรับสาย บางคนกดตัดสาย บางคนไม่รับเลย เพราะกำลังอยู่ในร้านอาหารหรู ไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนในคืนนั้น ป้าภาตัดสินใจเรียกรถฉุกเฉิน พาตาชุ่มไปโรงพยาบาลคนเดียว ทั้งๆที่ฝนยังตกหนัก และเธอเองก็ปวดเข่าจนแทบเดินไม่ไหว ในห้องฉุกเฉิน ตาชุ่มถูกส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู หัวใจเต้นอ่อนแรงลงเรื่อยๆ หมอบอกว่าต้องเฝ้าดูอาการใกล้ชิด เพราะอาจเป็นคืนสุดท้ายของเขา ป้าภานั่งรออยู่หน้าห้องทั้งคืน ไม่หลับไม่นอน เธอนั่งพนมมือ ภาวนาเบาๆว่า ขอให้ตาชุ่มปลอดภัย ขอให้เขาได้ตื่นมาอีกครั้งเถอะ ถ้าหมดบุญหมดกรรม ก็ขอให้ไปภพภูมิที่ดีนะคะ จนกระทั่งเช้า ลูกทั้งสามก็โผล่มา ชายาสวมแว่นดำ ชาติถือกาแฟแพงๆ ชินถามเสียงดัง ว่าไง พ่อเป็นไงมั่ง จะตายหรือยัง ป้าภาหันมามองเงียบๆ ก่อนจะพูดเบาๆว่า ยังไม่ตาย แต่คงอีกไม่นาน ลูกทั้งสามรีบเข้าไปหาหมอ ขอดูประวัติ ขอดูผลเลือด ขอถามว่าพ่อมีสติไหม พูดได้หรือยัง พอหมอบอกว่ายังรู้สึกตัวแผ่วๆ แต่พูดไม่ค่อยได้ ลูกทั้งสามก็ขอเข้าไปเยี่ยม ในห้อง ไอ ซี ยู ตาชุ่มลืมตาช้าๆ เห็นหน้าลูกทั้งสาม เขามองแต่ไม่พูดอะไร ชาติรีบบอกว่า พ่อไม่ต้องพูดก็ได้ พ่อแค่พยักหน้า ถ้าพ่ออยากให้ผมเป็นคนจัดการที่ดินให้นะครับ ชยาเสริม ใช่ค่ะพ่อ ชยาจะดูแลบ้านให้ดีที่สุดเลยค่ะ ชินหัวเราะเบาๆ แค่ยกบ้านกับสวนให้ผมก็พอแล้วพ่อ ไม่ต้องห่วง แต่ตาชุ่มไม่ตอบ เขาเพียงหลับตาลงช้าๆ เหมือนเหนื่อยล้าจากโลกใบนี้เหลือเกิน วันต่อมา ตาชุ่มจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ท่ามกลางสายฝนเบาๆ และเสียงร้องไห้จากลูกๆ ที่กล้องจับไว้ได้ทุกมุม ชยาถ่ายภาพพ่อครั้งสุดท้ายลงเฟซบุ๊ก ชาติเขียนโพสต์ยาวว่า พ่อคือแรงบันดาลใจของผมมาตลอดชีวิต งานศพถูกจัดใหญ่โต ทั้งพวงหรีด ทั้งโต๊ะอาหารหรู คนแน่นวัด แต่ไม่มีใครพูดถึงป้าภา ผู้ที่อยู่เคียงข้างพ่อในคืนสุดท้าย ไม่มีแม้แต่รูปเดียวของเธอในอัลบั้มงานศพ และไม่มีใครรู้เลยว่า ก่อนตาชุ่มตาย เขาได้เขียนบางอย่างไว้ในกระดาษแผ่นหนึ่ง และฝากไว้กับทนายคนเก่าที่เคยทำพินัยกรรมฉบับเดิม มันเป็นข้อความสั้นๆ แต่จะกลายเป็นพายุลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาในชีวิตลูกทั้งสาม หลังงานศพตาชุ่มผ่านไปได้ไม่ถึงสัปดาห์ ลูกทั้งสามก็เริ่มเปิดฉากการแบ่งมรดก ชยาอยากได้บ้าน ชาติอยากได้ที่นา ชินอยากขายสวนแล้วเอาเงินไปลงทุน ทั้งสามคุยกันเงียบๆ แต่ทุกคนมีแววตาเดียวกัน คือโลภ ถ้าพินัยกรรมเดิมยังอยู่ ฉันต้องได้บ้านหลังนี้ ชยากระซิบกับชาติ เดี๋ยวลองไปค้นเอกสารในห้องพ่อดู ชินพูดขณะมองขึ้นชั้นวางของเก่า สามพี่น้องใช้เวลาทั้งวันค้นหาพินัยกรรมในตู้เหล็ก ใต้เตียง หลังตู้เสื้อผ้า จนในที่สุดก็พบซองจดหมายสีน้ำตาลที่จ่าหน้าไว้ว่า สำหรับทนายเดช พวกเขารีบเอาซองนั้นไปให้ทนายโดยไม่แม้แต่จะแกะดู เมื่อไปถึงสำนักงาน ทนายเดชเปิดจดหมายด้วยสีหน้าหนักใจ ก่อนจะพูดว่า พินัยกรรมฉบับเก่าที่แบ่งทรัพย์สินให้ลูกทั้งสามคนถูกยกเลิกแล้วครับ ทั้งห้องเงียบกริบ ชาติขมวดคิ้ว ชยาอ้าปากค้าง ชินตะโกนขึ้นว่า แล้วพ่อยกให้ใคร เขาจะยกให้ใครได้อีก ในเมื่อมีแค่พวกเรานี่ ทนายเดชหยิบเอกสารอีกฉบับออกมา มันคือพินัยกรรมใหม่ที่ลงวันที่เพียงไม่กี่วันก่อนตาชุ่มเสียชีวิต มีลายเซ็นของตาชุ่มและพยานสองคน ในเอกสารนั้นเขียนข้อความสั้นๆว่า ค่ายกบ้าน ที่ดิน และทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ นางสาวภารดี อินคำ เพราะข้ารู้ว่าในวันที่ข้าไม่มีใคร เธอคือคนเดียวที่อยู่กับข้าจนลมหายใจสุดท้าย ทันทีที่อ่านจบ ทั้งสามคนแทบคลั่ง มันจะเป็นไปได้ยังไง ป้าใช้เล่ห์กลอะไรหลอกพ่อ ชยาตะโกน พ่อคงไม่รู้ตัวตอนเซ็น แบบนี้ฟ้องได้ ชินกัดฟันพูด พ่อโดนหลอกแน่ๆ พ่อไม่มีวันทำแบบนี้ ชาติพูดพลางหายใจแรง แต่ทนายเดชพูดเสียงนิ่ง ผมอยู่กับพ่อคุณตอนเซ็นเอกสาร พ่อมีสติดีทุกอย่าง เขาเลือกด้วยตัวเองครับ ลูกทั้งสามไม่มีคำพูดใดจะโต้กลับ เพราะความจริงมันชัดเจนเกินไป วันรุ่งขึ้น ป้าภาถูกเรียกไปที่สำนักงาน เธอมาถึงพร้อมเสื้อผ้าธรรมดา ถุงผ้าเก่าๆ และรองเท้าขาดๆ เมื่อได้ฟังคำว่า คุณได้รับมรดกทั้งหมดของตาชุ่ม เธอน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะความรู้สึกในใจ มันหนักแน่นเกินกว่าคำพูดใดๆ ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ แค่ได้ดูแลแกจนวันสุดท้าย ฉันก็พอใจแล้ว เธอพูดเบาๆ แล้วเดินออกมาช้าๆ แต่ข้างนอก ลูกทั้งสามยืนรอเธออยู่ ชยาเดินมาประจันหน้า พูดเสียงแข็ง ป้าไม่มีสิทธิ์ ป้าแค่คนใช้ในบ้าน ชาติชี้หน้า คืนทรัพย์สินมา ไม่งั้นเราจะฟ้อง ชินขู่ เราจะประจานป้า ให้ทั้งหมู่บ้านรู้ว่าโกงพ่อ แต่ป้าภาเงียบ ก่อนจะหยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมา นี่คือสมุดที่ฉันเขียนทุกวัน ตั้งแต่ตาชุ่มล้มป่วย ในนี้มีทุกอย่าง ว่าลูกทั้งสามคนทำอะไรกับพ่อบ้าง และใครเป็นคนดูแลจริงๆในแต่ละวัน ป้าเปิดสมุดแล้วอ่านเสียงดัง วันที่ห้า ชาติออกไปเที่ยว ทิ้งพ่อไว้ทั้งวัน วันที่เจ็ด ชยากลับดึก พ่อไอหนัก ไม่มีใครพาไปหาหมอ วันที่สิบ ชินถามพ่อว่า พินัยกรรมเสร็จหรือยัง ทั้งที่พ่อกำลังจะขาดใจ สามพี่น้องหน้าแดงก่ำ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ป้าภาเดินผ่านไปอย่างสงบ เธอไม่ได้เก็บสมุดเล่มนั้นไว้ แต่ยื่นมันให้ทนายเดช พร้อมพูดเบาๆว่า ถ้าลูกทั้งสามฟ้อง ให้ใช้สมุดเล่มนี้เป็นพยาน วันต่อมา ป้าภาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่ แต่ไปอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง ที่ตาชุ่มซื้อไว้เล็กๆ เงียบๆ ที่ชายทุ่ง เธอเปิดบ้านเป็นศูนย์ดูแลคนชรา ให้แก่คนยากไร้มาอยู่ เอาเงินมรดกของตาชุ่มไปซ่อมแซมบ้าน ซื้อน้ำ อาหาร และยารักษาโรค เธอไม่ได้ใช้มันเพื่อความสุขของตัวเอง แต่เพื่อช่วยเหลือคนที่ไม่มีใคร สุดท้าย ลูกทั้งสามก็เดินออกจากบ้านหลังเดิมไปด้วยมือเปล่า ไม่ใช่เพราะกฎหมาย ไม่ใช่เพราะพินัยกรรม แต่เพราะพวกเขาไม่เคยเป็นลูกที่แท้จริงของพ่อเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูไม่ใช่แค่คำพูด แต่ต้องแสดงออกด้วยการกระทำ ลูกทั้งสามพูดว่ารักพ่อ แต่กลับไม่อยู่ดูแลในยามพ่อป่วย ต่างจากป้าภาที่แม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่กลับอยู่เคียงข้างตาชุ่มจนวินาทีสุดท้าย